วันนี้แม่ใหญ่จะเลือกกอนี้นะคะ มาปลูกมันเป็นหอมเลยที่แบบกอแก่จัดแล้วนะคะ หัวขาวถ้ากอเขาแก่จัดเนี่ย หัวเขาจะออกสีส้มๆนะคะ ส้มๆเนี่ยเหมือนกับกอนี้หอมเลยนะคะ กอนั้น ใบเขาเริ่มโค้งงอลงแล้วนะคะ อันนี้เขาเกิดมาใหม่ๆยังหนุ่มๆสาวๆใบก็จะตั้งตรงแบบนี้อันนั้นปล่อยทิ้งไว้นานนะคะ วันนี้ก็จะแบ่งออกมา จะแบ่งด้วยการ เอาแต่ ต้นที่เราจะปลูกนะคะ ก็เหลือไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็พรวนดินไว้ เติมปุ๋ยนิดหน่อย แล้วก็เอาไว้ ให้เขาตั้งทรงตัวต่อ เดี๋ยวตามไปดูเลยนะคะ เดิมไม่เป็นไรเห็นไหม อันนี้คือหัวเขาจะออกสีชมพูนะ เนี่ย เกะเอา แบบเนี้ย หัวไม่แดงแต่จะออกประมาณสีส้มๆชมพูนี่แหละ เอาอีกหัวหนึ่ง ใบตัวนี้เด็ดออก ถ้าแบบนี้ เหลือไว้ นี่ก็เหมือนกัน จะเหลือไว้ต้นหนึ่ง ใช้มือช่วย ดึงออกมาเลย เนี่ย แกะออกเลย เก็บใบให้เขา ดินกบๆไว้ เดี๋ยวก็โต มองเห็นไหม เดี๋ยวจะได้มองเห็นชัดๆขึ้นเนี่ยเวลาเอา ดูก่อน กดไว้ มือหัวแม่มือข้างนี้กดไว้ ข้างนี้ก็ดึงกดได้เลย อันหอมเลยค่ะ ได้หมดทุกอย่าง ทั้งหอมเลยหอมแบงหอมหัวใหญ่หัวเล็ก ทีนี้มี คนผ่านมาเขาถามเขาเห็นหอมสวย ก็เลยหันไปคุยกับเขา อันนี้ก็กบดินถมดินไว้เหมือนเดิมนะคะ เนี่ยเสร็จแล้วก็เอาน้ำมารด น้ำทิ้งไว้พอสดชื่นสักระยะหนึ่งค่อยเอา ปุ๋ยคอกมาเติมนะคะ ให้เขาได้มีอาหารเพิ่มเติมกินนะคะแม่ใหญ่ก็จะหันมาปลูกตัวนี้ แสงแดด กำลังจ้าเลย อันนี้ปลูกเดี๋ยวลองดูว่าจะได้พอต้นไหมถ้าไม่พอก็จะหาจากที่อื่น กระถางอื่นมา อันนี้แม่ใหญ่ก็จะตัดรากออก ตัดรากตัดใบออก เวลาตัดก็จะเคืองๆหน่อยเพราะอยากให้ผู้ชมได้เห็น ตัดรากออกไปเลย เสร็จแล้วก็จะมาตัดใบออก จะตัดหรือไม่ตัดก็ได้ใบแล้วแต่นะ แต่แม่ใหญ่มักจะตัดใบเสมอนะคะ ใบก็เอาไปทำกับข้าวได้เนี่ย เสร็จแล้วก็ทำการปลูกได้เลย อันนี้เป็นดินที่เตรียมเอาไว้แล้วนะคะ ที่เคยทำคลิปเอาไว้นั่นแหละ แม่ใหญ่ก็จะปลูก ไว้ เราอยากได้หอมกิน แล้วก็ทยอยปลูกวันละกระถาง เป็นงานที่ไม่เหนื่อย ไม่หนักเบาๆนะคะ เพราะว่าหอมบัวเขาไม่ได้ต้องการน้ำมาก รดเพียงแค่ ดินชุ่มชื้นก็พอแล้วนะคะ อ๋อ นี่ดึง รากมันยาวดึงออกก่อน ใครชอบหอมบัวนะคะ ก็ติดตามชม เดี๋ยวจะปลูกให้ชมเรื่อยๆ อันนี้เป็นหอมบัวเลย หอมบัวเลยปลูกแล้วมันสวยดี ปลูกประดับบ้านก็ได้ นี่ก็ปลูกประดับทางเข้าบ้าน ยังเหลืออยู่เนี่ย ต้องหาที่ปลูกอีกละ เหลืออยู่3ไม่เป็นไรเดี๋ยวหา ที่ เสร็จแล้วก็รดน้ำเลยนะคะ เท่านี้การปลูกหอมก็เป็นอันเสร็จนะคะ ก็จะได้หอมสวยๆนะคะ เดี๋ยวอันนี้ แม่ใหญ่ก็จะได้หาที่ปลูก นะ พาดู หาที่ปลูกนะคะ อันนี้ก็เป็นดินที่หมักเอาไว้แล้ว เนี่ย ถ้าเรามีดินถึงเวลาเราก็ปลูกได้เลย ใครชอบการปลูกหอมบั่วนะคะก็เชิญนะคะ มาดูได้ เสร็จแล้วก็รดน้ำ เวลารดถ้ารดด้วยสายยางก็รดเบาๆ รดแต่วันแรก ช่วงนี้ อากาศมันเย็นไม่ต้องรดมากนะคะ รดทุกอย่างที่เรามีนะคะ รดทุกอย่าง เดี๋ยวพามารดด้านนี้ <laughs> ตาลายหน่อยนะ แม่ใหญ่ก็ปลูกผักตามประสาชาวบ้าน เห็นไหม ผักเริ่มโตขึ้นทุกวันแล้ว แต่ก่อนบางๆใช่ไหมคะ มาดูวันนี้ผักหนาตาขึ้น เดี๋ยวนะ ขอรดน้ำเสร็จเดี๋ยวจะพาชมผัก ผักหอมบัวที่แม่ใหญ่ปลูกเอาไว้ ไม่ได้รดน้ำเยอะนะ รดเบาๆ ทางโน้นฟากโน้นรดพริกหน่อย ผักที่ปลูกในน้ำก็มีแต่แม่ใหญ่ไม่ค่อยได้ปลูกเยอะ เพราะปีนี้ แม่ใหญ่เน้นลงดิน ชืบมา ใครชอบก็ลองหามาปลูก โอเค เสร็จแล้วการรดน้ำวันนี้เดี๋ยวพาชมผัก เดี๋ยวปิดก๊อกน้ำก่อน เดี๋ยวน้ำไหลทิ้ง เนี่ยหอมแบ่ง ดูการเจริญเติบโตของแต่ละกระถางนี่เป็นอีกกระถางหนึ่งนะคะ กินไปแล้วบางส่วน ถอนไปแล้วแล้วก็แบ่งออกไปปลูก นี่เป็นหอมแบ่งที่แบ่งออกมาปลูกจากกระถางเมื่อกี้นี้โตเร็วๆนะ แต่กอเร็วด้วย แม่ใหญ่ก็ทยอยปลูกแบบนี้เห็นไหมวันก่อนยังไม่ได้ออกใบเลยเนี่ย ใบยังสั้นๆเท่ากันวันนี้ใบใหม่โผล่มาแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นหอมเลยนะคะ หอมเลย หอมเลยนี่ ก็รอลุ้นดูว่าจะเป็นหอมอะไรจะพาชมไป ทุกวันนะคะ มีเวลาว่างจะมาถ่ายภาพให้ชม อันนี้เป็นหอมบัวที่แบบปลูกแล้ว เราก็จะไม่เสียพื้นที่เราก็เอาเม็ดผักชีหรือผักหอมป้อมน่ะ บ้านแม่ใหญ่เรียกผักหอมป้อม เอามาวางเรียงรายข้างๆไว้ เราก็พอได้กินนะ เนี่ย ไม่ต้องไปซื้อเขาพอโตสักหน่อยหนึ่งเราก็เอา เด็ดเอาใบเขาน่ะไปกินนะคะ ถ้าอยากกินรากก็ถอนไปด้วย นี่ อันนี้ปลูกแต่หอมบัวล้วนๆนะ มันอยู่ในร่ม ใบมันเริ่มค่อยตั้งตรงเท่าที่สังเกตดู แต่ก่อนเห็นตรงนี้ถ้าใครไปย้อนดูคลิปเก่าๆนะ มันจะบางมาก ก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เป็นหอมใหญ่นะ หอมใหญ่แต่มันสวย สวยดีแม่ใหญ่ชอบเอามาปลูกดูเป็นประดับบ้าน เนี่ยก็รอดูนะคะ นี่ ถ้าแบบนี้ รู้สึกน่าจะเป็นหอมเลยที่มีดอกนะแต่ที่บ้านแม่ใหญ่เขาเรียกว่าหอมลำปางนะ ที่บ้านมีอยู่สองอย่างก็คือหอมเลยไม่มีดอกกับหอมลำปางมีดอกเนี่ยเดี๋ยวแตกกอ กองนี้แหละว่าจะแบ่งปีหน้า <laughs> ให้มันแตกกออยากสักโน่นกว่าจะได้ที่ก็ปลูกได้ก็3 เดือน นะ3 เดือน2 เดือนแตก กอออกมาเต็มที่นะคะ เนี่ยก็เก็บกินได้ถ้าใครอยากขาย2 เดือนก็ขายได้แล้วนะคะแต่แม่ใหญ่ปลูกไว้กินแค่นั้นเองนะคะทำไมตรงไม่เท่ากันเพราะว่าแม่ใหญ่ทยอยปลูก คนละครั้งกันนะคะเนี่ยอันนั้นปลูกไปก่อนก็คืออย่างที่เห็นนั่นแหละเพราะว่าแม่ใหญ่มีแม่ใหญ่ก็จะปลูกไปก่อนถ้ามีเหลือก็จะเอามาแบบนี้อันนี้เคยทำคลิปให้ดูต้นเล็กๆมาวันนี้เริ่มโตแล้วก็จะบำรุงไปเรื่อยๆนะคะ คือรดน้ำนั่นแหละนะคะปุ๋ยก็ใส่ไม่เกิน2 ครั้ง นะไม่เกิน2 ครั้งผสมดินตอนแรกแค่นั้นเองนะคะ แม่ใหญ่ชอบปลูกผักแบบนี้ถ้ามันเหลือก็มาฝากไว้เดี๋ยวถ้ามีต่อไปนะคะถ้าพวกนั้นพอแบ่งได้เราก็แบ่งมาให้มันเต็มๆไปนะคะถ้าแบ่งไม่ได้ก็ปลูกอันนี้ไปก่อนนะคะ เพราะว่าหอมพวกนี้มันกินใบ นะไม่ได้กินหัวนะคะ แล้วก็ชมไป เนี่ยเดี๋ยวรอลุ้นนะกระถางนี้เริ่มปลูกวันนี้รอดูไปอีก2 เดือนข้างหน้าจะเป็นยังไงนะคะรอดูนะคะ เนี่ย แม่ใหญ่ก็จะวางเห็นไหมเดี๋ยวให้ดูขยายกว้างๆให้ดูเนี่ยกล่องโฟมมันมีประโยชน์อย่าทิ้งนะคะ แม่ใหญ่ก็มาวางไว้อย่างนี้ที่วางซ้อนกันเพราะว่ามันมีกล่องโฟมเยอะแล้วก็ ที่ปลูกสูงนะกันสัตว์เลี้ยงมากินกระต่ายมากินอันนี้เป็นผักกาดขาวปลีแม่ใหญ่ออกมาเขาเรียกที่บ้านเรียกว่าบงผักนะคะก็คือแยกออกมาเพื่อให้ผักติดเร็วจะไปลงกระถางนะนี่หว่านเอาไว้อย่างนี้แหละก็ค่อยๆดึงจากนี่ มาปลูกตรงนี้นะคะเนี่ยไม่รู้จะปลูกหมดไหมเนี่ยสงสัยจะได้กินต้นอ่อนไปก่อนตรงนี้ก็เตรียมหญ้าเตรียมอะไรมาไว้แล้วนะเดี๋ยวเตรียมหมัก มันหาใบไม้ไม่ได้ก็เอาไว้นี่ก่อนให้เขาแห้งแล้วค่อยปลูกแล้วนี่ก็วางทับรอรดน้ำน้ำก็จะลงไปมันก็จะหมักไปด้วยนะ นี่เป็นวิธีการหมักน้ำนี่ไงอันนี้อีกกอหนึ่งนะคะรอแตกกออยู่ แม่ใหญ่ตั้งเป้าว่าจะปลูกให้เต็มเต็มแถวนี้แหละนะคะ นะถึงจะพอใจ นะเต็มแถวๆเนี้ยถ้าข้างบนปลูกได้เต็มก็จะปลูกแต่ถ้าปลูกไม่ได้ก็จะปลูกผักกาดผักอะไรกินไปนะคะเพราะว่าตรงข้างบนนี้มันเป็นใต้ร่มมะม่วงเนี่ยอยู่ใต้ร่มมะม่วงซึ่งมันจะปลูกหอมบัวเนี่ย มันจะไม่สวยเท่าไหร่เห็นไหม ปกติเราปลูกหอมแบ่งมันจะตั้งตรงนี่ไม่ตั้งตรงสงสัยจะได้ย้ายออกไปใส่แดดแล้วล่ะนะคะ นะ อันนั้นก็เป็นฟางที่เตรียมไว้หมักดินนี่ เอาฟางมารอง ถ้ามีปุ๋ยคอกก็โรยไปโน่น เอาปุ๋ยคอกโรยแล้วก็เอาดินมาใส่รอเป็นหมักดิน ถ้ามีดินอีกก็มาเติมอีก ให้ได้ดินเพิ่มอีกนิดนึง แม่ใหญ่ก็จะทำแบบนี้แหละนะคะ วิธีหมักก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ การหมักดินของแม่ใหญ่นะ ฟางมา คือเราเอาฟางมาใส่แบบนี้เนี่ย มันเป็นฟางที่แห้ง แห้งแล้ว เวลาเราหมัก ความร้อนจะได้ไม่เกิดมาก เวลาเรามาปลูกผัก ผักมันก็จะทยอยสวยเลย แต่ระมัดระวังนะ บอกก่อน ถ้าใครที่เอาใบไม้ใบพืชที่แบบยังหมักไม่เต็มที่นะ ที่ยังเป็น เขาเรียกอะไรนะเนี่ย ยังสดๆเนี่ยที่เหลือ แล้วเอาไปรองก้นกระถาง แล้วเอาดินใส่แล้วปลูกเลยนะ ระวังนะคะ ผักตายนะคะ ผักจะตาย อันนี้บอกเลยว่าไม่ตายนะคะ เพียงแต่ว่าจะมีบางต้นนะคะ ที่เน่าเปื่อยเพราะว่าแม่ใหญ่อาจจะรดน้ำมากแค่นั้นเองนะ อันนี้เห็นเมื่อก่อนเต็มไปหมด แม่ใหญ่แอกตัดกินไปแล้วนะเมื่อวานนะคะ เมื่อวานเนี่ยเห็นไหม ผักแม่ใหญ่ชอบปลูกคนละรุ่นละรุ่น เห็นไหม ก็จะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะ อันนี้ผักที่เคยปลูกไว้ เห็นไหม ก็จะมาปลูกเพิ่มพวกนี้ นี่ปลูกเพิ่ม ปลูกเพิ่ม ก็จะได้ผักนะคะ ใครชอบก็ลองไปปลูกลองดูนะคะ วันนี้แม่ใหญ่ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ ชมหอมเลยงามๆนะคะ